สวัสดีค่ะทุกคนก็เข้ามาพบกับ Joypachups Channel ค่ะก็วันนี้ตามที่สัญญาเมื่อคลิปที่แล้ว ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงการสมัครมหาวิทยาลัย แล้วก็จะจะเปรียบเทียบมหาวิทยาลัยที่หมายถึงว่าประเทศที่จอยสมัครไปสองประเทศนะคะ ก็คืออังกฤษกับสวีเดนค่ะอ่าตอนนี้คืออย่างเพื่อนๆของจอยก็จะรู้แล้วว่าเออจอยเลือกไปสวีเดนค่ะก็ไปเริ่มกันเลย ค่ะแล้วมาพูดถึงเอกสารที่เราจะต้องเตรียมกันก่อนนะคะ อันแรกเลยก็คือพาสปอร์ตเนี่ยคือหนึ่งในสิ่งที่ สำคัญและก็จำเป็นมากสำหรับการไปต่างประเทศ คือไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวไปทำงานไปอะไรก็ตามอ่ะยังคงต้องมีพาสปอร์ตมันเหมือนเป็นบัตรประชาชนแบบทั่วโลกของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงก็ต้องมีพาสปอร์ตไว้ ซึ่งพาสปอร์ตตอนนี้สามารถทำได้แบบทำครั้งเดียวอ่ะอยู่ได้สิบปี ตอนที่จอยไปทำเนี่ยจอยไปทำที่ เอ็ม อาร์ ที คลองเตยค่ะ สะดวกมากทุกคนจะเข้าไปทำประมาณบ่ายสาม ประมาณบ่ายสามยี่สิบจอยทำเสร็จแล้ว ก็คือทุกคนก็เตรียมพร้อมแต่งหน้าทำผมไปให้ดีแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ารูปนั้นจะอยู่กับเราไปอีกสิบปีอ่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือมาบุญครอง คือตรงเนี้ยจอยยังไม่เคยไปนะ แต่ว่าจอยเห็นเขาเปิดใหม่ซึ่งใหญ่มากอะไรเงี้ย แล้วก็จอยคิดว่ามันเดินทางสะดวก คือถ้าใครสะดวกสาย เอ็ม อาร์ ที อ่ะก็คือลงที่ เอ็ม อาร์ ที คลองเตยได้เลย แต่ว่าถ้าใครสายสะดวกสาย บี ที เอส นะคะ ก็คือไปที่ สยามหรือว่าสนามกีฬาก็ได้ แล้วก็เดินเข้ามาบุญครองได้เลย อันนี้จะไม่แน่ใจว่าอยู่ชั้นไหนนะคะ เอกสารอย่างที่สองนะคะ ก็คือ transcript แล้วก็ใบที่บอกว่าเราจบแล้วอ่ะ คือจะไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าปพอะไร เดี๋ยวแนบรูปไปของจอยประมาณนี้ อ่ะแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงเอกสารอย่างที่สามของเราก็คือ เอส โอ พี หรือว่า Statement of Purpose นะคะ ก็อันเนี้ยมันแล้วแต่มหาวิทยาลัยว่าเขาอะจะมีแบบฟอร์มมาให้เราไหมหรือไม่มี หรือว่าเขาจะกำหนดมาให้เราไหมว่าให้เขียนกี่คำเป็นขั้นต่ำหรือห้ามเกินกี่คำอะไรเงี้ย ทุกคนก็ต้องไปดูดีว่ามหาวิทยาลัยของเราที่เราอยากเข้าเนี่ยเขากำหนดให้เราเขียน เอส โอ พี แบบไหนหรือกี่คำ เอกสารที่สี่ของเรานะคะก็คือ Letter of Recommendation จอยก็จะให้อาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์ที่ภาคของจอยอะไรเงี้ยเป็นคนเขียนให้ เนี่ยสองท่านนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วแต่ละมหาลัยเขาจะต้องการประมาณสองท่าน เราก็ไม่รู้เนาะว่าอาจารย์เขาจะเขียนออกมายังไงอะไรเงี้ย แต่แบบเราก็ play safe ไว้ก่อนว่าเอ้ยอาจารย์คนนี้เขาน่าจะมองเราเป็นคนดีว่าห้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 า ก็คงเขียนให้เรา ดี ก็ ขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ <laughs> ที่เขียนให้หนู ก็อันเนี้ยคือจอยอะให้อาจารย์เขียน แต่ว่าเราก็ต้องบอกอาจารย์ใช่ไหมคะว่า เออ หนูจะไปเรียนที่ไหน หนูจะไปเรียน คณะอะไร ชื่อคณะอะไร เกี่ยวกับอะไร อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นเหมือนแนวทางให้อาจารย์เขาแบบ เขียนให้เราว่า อ๋อ เด็กคนนี้มี skill ทางด้านนู้นทางด้านนี้ที่เหมาะกับการไปเรียนสาขา เนี่ยของปอโทอะไรเงี้ยต่อไป
Five minutes later.
อ๋อทุกคนเกือบลืม ไอ เอลส์ ไง <laughs> ไอ เอลส์ หรือว่า TOEFL ก็ได้แล้วแต่คนนะว่าแบบมหาลัยต้องการอะไรอะไรเงี้ย หรือว่าบางที่อ่ะเขาอาจจะต้องการคะแนนเสริมเช่นพวก จี แมท จี อาร์ อี อะไรอย่างนี้ด้วย เราก็เป็นคน เอ่อค่อนข้างที่จะพุ่งชนหนาไปฟรีอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับ จี อาร์ อี อ่ะในส่วนตัวเราแนะนำว่าเอ่อเสียเงินไปเรียนเถอะนะคะ แต่ว่า TOEFL กับ ไอ เอลส์ เนี่ย TOEFL เราไม่เคยสอบเนาะเราไม่รู้ว่ามันยากต่างจาก ไอ เอลส์ ยังไง แต่หลักๆมันก็เหมือนกันสองอันนี้ก็คือเขาจะสอบอฟังพูดอ่านเขียนเหมือนกัน ไอ เอลส์ มาสามครั้งก็คือได้หก หกจุดห้า แล้วก็ หกจุดห้า เหมือนเดิม ก็คือเราก็เลยแบบว่าไม่เอาแหละเจ็ดเนี่ย คือตอนแรกก็อยากได้เจ็ดอะไรเงี้ย แต่จริงหกจุดห้า มันพอแล้วสำหรับการสอบสำหรับการยื่นเข้ามหาลัยทั้งอังกฤษแล้วก็สวีเดนนะคะ เขาเอา หกจุดห้า เอ่อโดยแต่ละ band เนี่ย แต่ละมหาลัยมันก็ต่างกันไป ก็คือแต่ละ band บางบางมหาลัยจะแบบทุก band เนี่ยคุณได้ หกจุดห้า ขึ้น หรือ หก ขึ้น หรือว่าอนุโลมว่ามี band หนึ่ง ห้าจุดห้า อะไรเงี้ยก็ได้ แล้วแต่มหาลัยแล้วแต่เกณฑ์ทุกคนก็ต้องไปดูที่ว่ามหาลัยของตัวเองเนี่ยเขา require อะไรเท่าไหร่บ้างนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่ หก กันแล้ว อย่างที่ หก เนี่ยก็คือเอ่อเป็น ซี วี หรือ resume ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น optional นะคะ ก็คือบางมหาลัยเขาอาจจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ได้ อันเนี้ยทุกคนก็เหมือนเดิม ต้องไปดูว่ามหาลัยเขาต้องการไหมอะไรเงี้ย ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องส่งไปนะคะ <laughs> ก็หลักๆก็คือประมาณนี้นะ เอกสารที่ต้องเตรียม
Five minutes later.
ต่อไปเราจะมาพูดถึง part ที่ว่า เอ๊ะ สมัครอังกฤษกับสมัครสวีเดนเนี่ยต่างกันยังไง ระบบของที่อังกฤษนะคะ มันเหมือนการรับตรง เราอ่ะจะยื่นเอกสารทั้งหมดเนี้ยที่มหาลัยต้องการนะ เอ่อ ให้ที่มหาวิทยาลัยโดยตรง กี่มหาลัยก็ได้ก็คือยื่นไป คืออย่างเราเนี่ยน่าจะสมัครประมาณสิบที่ ก็คือยื่นไปหมดเลย ยื่นไปแล้วสมมติเราถูกแบบ decline มาใช่ไหมคะ เราจะยื่นใหม่ก็ได้ ต่อไปนะคะ ก็จะมาพูดถึงการสมัครมหาวิทยาลัยปอโทในสวีเดนนะคะ ก็คือที่สวีเดนเนี่ยมันจะคล้ายๆแบบระบบเป็นระบบกลางเลย คืออย่างบ้านเรามันก็เหมือนแบบ entrance admission อะไรประมาณเนี้ย คือเขาจะยื่นต่อระบบกลางของเขา เขาจะมีเว็บกลางก็คือเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท admission sweden อะไรประมาณเนี้ย ก็คือตอนแรกเราต้องสมัคร account ก่อนนะ แล้วก็ให้เราเลือกสี่อันดับมหาวิทยาลัยที่เราอยากเข้า แล้วก็คณะอะไรคือเขียนไปเลย โดยอันดับก็มีผลเหมือนกัน โดยที่อันดับหนึ่งก็คืออันที่เราอะอยากได้มากที่สุดนะ แต่เขาจะต่างจากเราตรงที่เขาจะไม่มีคะแนนบอกแล้วว่า เอ้ย มหาลัยเนี้ยคะแนนเท่าไหร่ เรามีคะแนนเท่าไหร่ ขั้นต่ำปีที่แล้วเท่าไหร่จะถึงไหมอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้เหมือนบ้านเราตรงนั้น เพราะว่าของตอนเราปอตรีใช่ปะเราจะมีการสอบ แกด สอบ แพท ใช้ จี พี เอ มารวมด้วยว่า เออคะแนนเราได้กี่หมื่นเลยใช่ไหมสมมุติถ้าหมื่นเก้าสองหมื่นเนี่ยเออเรามีโอกาสติดมหาลัยนี้คณะนี้นะอะไรเงี้ยอันนั้นคือของไทยใช่ปะแต่เนี้ยมันไม่เหมือนกันเขาอะจะไม่มีให้เราไปสอบแบบพวกนั้นเก็บคะแนนไว้เหมือน GAT PAT เงี้ยไม่มี ก็มีแค่นั้นแหละ ไอ เอลส์ กับเอกสารที่ที่บอกไปตอนแรกอะห้าหกอย่างนั่นนะแล้วก็ให้เราอัปโหลดเอกสารพวกนั้นอะลงไปในไอเว็บส่วนกลางเนี่ยที่จอยบอกอะซึ่งพอวันประกาศผลอะเขาก็จะประกาศเองว่าเราได้ที่ไหน เขาก็จะมีเป็นอ่า offer แบบ condition กับ uncon เหมือนกับที่อังกฤษเหมือนกันนะ แต่อ่าถ้าเป็น uncon อะก็คือส่วนใหญ่อะจะเป็นเด็ก อี ยู อยู่แล้ว หรือว่าเด็กในในยุโรปอะค่ะสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกเนี้ยเขาว่าจะมีสิทธิ์ที่ได้ uncon เลย เพราะว่าเขาไม่ต้องจ่ายค่าเทอม แต่อย่างของจอยอะตอนจอยสมัครไปแล้วจอยติดใช่ไหมคะ จอยอะได้เป็นคำว่า conditional คือมีเงื่อนไข แต่เงื่อนไขตรงนี้จะต่างจากอังกฤษละ คืออย่างอังกฤษอะเขาจะมีเขียนว่าคุณมีเงื่อนไขเพราะว่าอะคุณ ไอ เอล คุณไม่ถึงหรืออะไรเงี้ย แต่ทางสวีเดนถ้า ไอ เอล ไม่ถึงก็คือไม่รับเลย คือยังไงก็ไม่รับ คือมีคุณมีโอกาสแค่แค่การสมัครแค่ปีละครั้งอะไรเงี้ย ถ้าขึ้นมาเป็น conditional ของสวีเดนใช่ไหม อย่างจอยไม่ได้เกี่ยวกับ ไอ เอล แหละ แต่จะเป็นเกี่ยวกับว่าจอยเป็น free payment student ก็คือจอยเป็นเด็กนอก อี ยู นอกยุโรปเนี่ย เราต้องจ่ายค่าเทอม เขาก็เลยขึ้นว่าเป็น conditional offer ก็คือต่างจากอังกฤษนะคะคำว่า con กับ uncon ของสวีเดนกับอังกฤษมันก็ประมาณนี้ มันต่างกันประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็อาจจะพอเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะไปลากเด็กอเมริกันมาคุยด้วย ใครอยากไปอเมริกาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ที่ช่อง Joypachups Channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย